วีรพรรณคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมอและทางทีมผ่าเราอยู่กันที่สาขาโคราชนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเคสแรกของวันนี้ สวัสดีลูกค้าค่ะ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
ราชบุรี
ราชบุรีไกลเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ลูกค้าศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
เฟซบุ๊กค่ะ
จาก Facebook นะคะ เคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักทำที่นี่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
ซิลิเมตค่ะ
ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาด 365แล้วก็335
หน้าอกต่างไซส์นะคะ ข้างหนึ่ง335 cc แล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่365 cc นะคะ ความรู้สึกก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนทำก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
มีกลัวหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็หลังทำเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หลังทำก็ โอเคค่ะ
เจ็บมากไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาหลังจากนั้นก็ตึงๆแค่นั้นนะคะ
ฝากอะไรถึงลูกค้าหลายๆท่านหน่อยนะคะ ที่อยากทำหน้าอกแต่ว่ายังกลัวๆอยู่
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะก็โอเคค่ะทุกอย่างก็ ผ่าตัด ผ่านไปด้วยดีค่ะ
ดีค่ะ คุณหมอมือหนักไหมคะ
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะคุณหมอ โอเคดีค่ะ ให้คำแนะนำดีค่ะ
ค่ะตอนนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดินทางมาจากราชบุรีเลย ขับรถกลับอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ตกหลุมนะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ การดูแลตัวเองหลังการผ่าตัด การนวดและการใส่ support bra สำคัญมากๆ ลูกค้าควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ โดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ งดอย่างน้อยๆ2 เดือนเลย เพราะว่าความปลอดภัยของลูกค้าสำคัญมากนะคะ วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ